เอาเขาจริงๆแล้ว ท่านทักษิณนี่ บ่ได้มีอีหยังเด้ผลประโยชน์ทางฝั่ง กัมพูชานี่ รู้สึกว่าจะบ่มีอีหยัง ที่คนไปเว้าว่า ขายประเทศขายนั่นขายนี่นี่บ่เห็นว่าจะมี อีหยังเลยเอาเขาจริงๆแล้วกลายเป็น คนอื่นมากกว่า ที่เขาไปมีประโยชน์ผลประโยชน์ในกัมพูชา บ่แม่นฝ่ายท่านทักษิณเลย นะครับ มันจบละท่านทักษิณกับกัมพูชามันจบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลัง สังเกตเบิ่งว่าผู้ใด สิเข้าไปมีผลประโยชน์ ทับซ้อนตรงหัน เกี่ยวกับ การ เร่งเปิดด่านการ จริงๆมันจะบ่เป็นผลประโยชน์ของคนใดคนหนึ่งคนเดียวหรอก มันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันหลายฝ่าย ทุกฝ่ายเลยบ่อยากบอกว่าเป็นฝ่ายใดแน่ อยากเปิดกันใจจะขาดแล้วล่ะ กำลังหาเหตุหาผลที่เอามาสนับสนุนการเปิดอยู่แต่มัน เหตุผลยังบ่ได้ ประชาชนพ่อแม่พี่น้องยังบ่เห็นด้วยนะครับ ก็เลยต้อง ดึงเกม ซ่าออกไปก่อนนิดนึงรอจังหวะใหม่หาโอกาสใหม่นะครับ การที่ไปเจรจากัน แล้วต้องแถลงนะครับ การจะเปิดด่านต้องแถลงร่วมกันระหว่าง รัฐบาลไทยกับกัมพูชาต้องแถลงร่วมกันให้ประชาชนทั้งสองประเทศรับทราบว่า ข้อตกลงของระหว่างไทยกับกัมพูชาเป็นจังสี่จังสี่จังสี่นะครับ อย่าแอบไปตกลงกันนะครับแอบไปตกลงกัน เหตุเงื่อนไขออกมา 2-3 อย่างแต่ต้องแถลงร่วมกันเลย แถลงเหมือนตอนยุดยิ่งจำได้ป่ะครับ ที่หุ้นมาเน็ต ไปยืนแถลงคู่กันกับ ภูมิธรรมท่านภูมิธรรม แล้วก็อัน ท่าน อย่างมหาเทมูฮัมหมัดหรืออันว่าอิบราฮิมนะครับที่เพิ่น มาเป็น ตัวกลางให้ตอนนั้นนะครับต้องไปยืนแถลงแบบนั้นนะครับ ให้ประชาชนทั้งสองประเทศได้รับทราบร่วมกัน แถลงเหมือนการหยุดนิ่งแถลงเปิดด่านนะครับ แล้วก็ ทุกฝ่ายก็จะสบายใจนะครับ ห้ามแอบไปตกลงกันเด็ดขาด บ่ว่าสิเป็นผู้ใดไปตกลงก็สร้างนะครับ อย่าแอบไปตกลงกันเด็ดขาดนะครับ ต้องแถลงให้ชัดเจนเลย เงื่อนไข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ให้ทั้งรัฐบาลสองฝากฝั่งนี้ให้คำรับรอง ว่านี่คือข้อตกลงที่ สองชาตินี่รับรู้รับทราบร่วมกัน นะครับป้องกันการเกิดปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับเผยแผ่ต่อ สาธารณชนหรือชาวโลกให้ชาวโลกได้รับทราบนำนะครับว่า เปิดด่านกันแล้วคืนดีกันแล้วแต่มีเงื่อนไขอย่างนี้1 2 3 4 5ให้ชาวโลกรับทราบทั้งหมดเลย นะครับ จะเป็นการดีมากๆเลยนะครับห้ามแอบไปตกลงกันเด็ดขาดนะครับในเรื่องของการเปิดด่านนะครับต้องแถลงรวมกันของสองผู้นำ นะครับ มีสักขีพยานนะครับ นั่นแหละครับฝากไว้นะครับในการทำงาน ต้องทำให้เป็นนะครับในระดับ ประเทศนะครับ เอาประเทศเป็นผลได้ผลเสียของประเทศผลประโยชน์ของประเทศนี่ต้องเฮ็ดให้เป็นเฮ็ดให้ชัดเจน เฮ็ดให้ ทุกฝ่ายเข้าใจแล้วก็ยอมรับได้นะครับ แล้ว คนเฮ็ด จะได้รับความนิยมได้รับความชื่นชอบได้รับความร่วมมือนะครับ